สวัสดีค่ะพบกับมาดามคันทรี่นะคะ วันนี้ก็นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเงินไหลมากันอยู่นะคะเพราะว่าเงินไหลมาเนี่ย ที่นิยมเนี่ยก็ยังมีผู้คนที่ต้องการกันอยู่นะคะ แต่จริงๆแล้วตระกูลเงินไหลมานี่ก็จะมีเยอะมากนะคะ แค่บ้านมาดามนี่ก็จะมีตั้งแต่พันธุ์ธรรมดานะคะ นี่ก็จะเป็นออมนาคออมเงินนะคะ ออมชมพูนี่อยู่ที่สวนนะคะ ซึ่งออมเงินนี่ก็ยังมีอีกนะคะนี่แบบนี้แล้วก็จะเป็น เป็นใบเล็กๆอีกนะคะซึ่งก็มีหลายอย่างเหมือนกันนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตเฉพาะนะคะที่นิยมกันนะคะ ซึ่งจะอัปเดตกันอยู่ที่ ห้า ชนิดค่ะ มาเริ่มกันที่เงินไหลมาด่างชมพูค่ะ ซึ่งเงินไหลมาด่างชมพูนะคะ ตอนนี้ก็ขยายขึ้นเฟรมกันไปประมาณสองต้นแล้วนะคะ แล้วก็ หนึ่งต้นก็ถูกตัดยอดไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ใบเดิมยังไม่หล่นยังไม่ร่วงออกไปนะคะ ก็แทงใบใหม่ออกมาแล้วนะคะ ประมาณ สิบกว่ากระถางนะคะ ซึ่งก็ให้สีค่อนข้างสวยนะคะสำหรับใบใหม่นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ หรือว่า บางคนก็จะเรียกว่า pink splash อันเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ ก็แทงยอดใหม่ออกมานะคะ จะเป็นสีชมพูเลยนะคะ และนี่ก็จะเป็นเบบีนะคะ เพราะว่าใบ ครั้งแรกเนี่ยที่ตัดออกมาเนี่ยใบเขาร่วงไปนะคะ ก็จะเหลือใบใหม่ที่งอกออกมาตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะคะ เกือบเป็นเกือบสิบต้นเลยนะคะ ก็เริ่มจะ สีชมพูก็เริ่มโผล่ๆออกมาแล้วนะคะ แค่เป็นตัวอย่างนะคะของราคานะคะ ซึ่งอาจจะอยู่ที่ฟอร์มกอกันอีกทีหนึ่งค่ะ ลำดับที่สองนั่นก็คือ เงินไหลมาด่างขาวนะคะ ซึ่ง ราคานะคะก็จะสูงกว่าเงินไหลมาด่างชมพูไปนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็ตัดยอดขยายกันไปแล้วนะคะสำหรับด่างขาวก็มีหลายต้นเหมือนกันนะคะ แต่ก็ยังมีที่ขึ้นเฟรมก็เก็บไว้ก่อนนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างของเงินไหลมาด่างขาวนะคะ ซึ่งตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ด่างนะคะ อยู่ที่ฟอร์มนะคะ กอเล็กใหญ่นะคะ นี่ค่ะที่ตัดยอดไปนะคะ ค่ะลำดับที่สามนะคะ นั่นคือเงินไหลมาด่าง สามสีนะคะ ซึ่งตอนนั้นมาดามซื้อมา ก็จะออกเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็ตอนนี้พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาเสียงสีพวกนั้นอาจจะหายไปนะคะ แล้วก็ยังมีด่างชมพูนะคะ ที่ค้นหาเจอได้ตอนนี้จะมีด่างชมพูขาวเขียวชมพูนะคะ ก็ราคาค่อนข้างจะสูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ชอบ ค่ะลำดับที่สี่นะคะ นั่นคือเงินไหลมาด่างเหลืองนะคะ ซึ่งราคาก็จะอัพขึ้นไปมากกว่าเงินไหลมาด่างขาวนะคะลำดับหนึ่งนะคะ ก็สามารถเช็คราคากันได้นะคะ เพราะราคานี่จะอยู่ที่ฟอร์มของต้นไม้นะคะ นี่ค่ะค่อนข้างสวยงามเลยนะคะ หาค่อนข้างยากค่ะด่างเหลืองนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างของด่างเหลืองนะคะ ราคาก็ค่อนข้างสูงหลักพันขึ้นไปนะคะ นี่หายากนะคะ ลำดับที่ห้าค่ะนั่นคือเงินไหลมาโมจิโต้นะคะ ลวดลายของเขาก็คือหมายความว่าจะมีลายด่าง อยู่ที่ใบซึ่งลายด่างนี่ก็จะ เขียวเข้มบ้างเล็กบ้างใหญ่บ้างไม่แน่นอนนะคะ บางทีก็จะออกแบบ มิ้นมิ้น แต่ส่วนใหญ่จะออกเป็นสีขาวนะคะ ออกเหลืองซีดๆนะคะ ก็จะเป็นลายคล้ายๆกับของโมจิโต้นั่นเองนะคะ ซึ่งราคาของโมจิโต้นี่ก็ค่อนข้างสูงพุ่งไปจนถึงหลักหมื่นกันเลยนะคะ ราคานี่พอๆกับด่างเหลือง หรือว่าด่างสามสีมิ้นท์นะคะ ซึ่ง เรื่องของเงินไหลมานี่มีเยอะมากนะคะ แต่ที่นิยมแล้วมีราคาสูงก็เท่าที่นำเสนอกันไปนี่แหละค่ะ ก็สนใจนะคะ ก็ไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมกันก็แล้วกันนะคะ ค่ะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับพันไม้ต้นไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นราคาถูกราคาแพงนะคะ เรื่องราวราคาแพงก็ยังมีอีกเยอะมากมายนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็เรื่องราวของราคาต้นไม้ที่ราคาถูก จะทำอย่างไรให้มีมูลค่า ก็ยังมีพร้อมที่จะนำเสนอให้กับทุกท่านอยู่นะคะ อย่าลืมติดตามรับชมเป็นแฟนประจำกันด้วยค่ะ
It's midnight, gone all night.
ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะสวัสดี ค่ะ
Need a glass of drink to get the vibe right. Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than